สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
อยู่ห่างออกไปนั้นทั้งซานและหวงปิงปิงก็ยืนเผชิญหน้ากัน ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร หวงปิงปิงพูดอย่างเย็นชาว่า เจ้าอยากจะต่อสู้กับข้าจริงๆงั้นเหรอ มันสายเกินไปที่จะเสียใจ ไม่ว่ายังไงก็ตามข้าสัญญาได้เลยว่าจะให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปแม้ว่าสุดท้ายแล้วเผ่าพันธุ์จะไม่ตกลงที่จะร่วมมือกับมนุษย์ สุดท้ายข้าจะปกป้องเขาด้วยชีวิตของข้า ข้าบอกว่าศิษย์พี่ใหญ่จะไปกับท่านไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ หากเผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิงแต่งงานกับพวกเราด้วยมนุษย์จริงๆในอนาคต ศิษย์พี่ใหญ่สามารถกลับไปในตอนนั้นหรือกลับไปหาแม่ของเขาได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ หวงปิงปิงพูดอย่างสงบว่า ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะเป็นคนดื้อรั้นขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นมาให้ข้าดูว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้อย่างไร ขณะที่เธอพูด รัศมีบนร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไปและอากาศเย็นๆก็ถูกปล่อยออกมาทันที ร่างกายของถังซานเปล่งประกายด้วยแสง และเขาอยู่ห่างออกไป100 เมตรเกือบจะในทันที เปิดระยะห่างระหว่างเขากับหวงปิงปิงโดยตรง เขาใช้วงเวทเคลื่อนที่ในพริบตา เขาอาจจะถูกควบคุมโดยอีกฝ่ายก่อนที่เขาจะมีโอกาสใช้ทักษะของเขา จิตวิญญาณน้ำแข็ง เขาคุ้นเคยกับการแปลงร่างวิญญาณน้ำแข็งมาก่อน และมีประสบการณ์ส่วนตัวในเรื่องนี้ การแปลงร่างน้ำแข็งในระดับเทพนี้คืออะไร ดังนั้นในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่าย สิ่งแรกที่ถังซานต้องทำคือการตีตัวออกห่างคู่ต่อสู้ เมื่อมองดูการเคลื่อนย้ายในพริบตาทันทีของถังซาน ดวงตาของเธอก็ขยับเล็กน้อย วงเวทการเคลื่อนย้ายในพริบตานี้น่าสนใจจริงๆ จากนั้น เธอเห็นค้อนในมือของถังซานซึ่งมีสีดำสนิท และมีแสงสีแดงจางๆ เมื่อค้อนปรากฏขึ้น ถังซานก็เห็นมันจากนั้น อากาศร้อนก็ปรากฏขึ้นบนร่างกายของถังซาน ปิดกั้นอากาศเย็นอย่างล้นหลาม มันคือค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ หนึ่งในความมั่นใจที่จะกล้าท้าทายมหาอำนาจระดับเทพ นั่นคือค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ได้รับการขัดเกลา จากทองคำเนื้อดีต่อมาหลังจากการพัฒนาของถังซาน มันก็กลายเป็นค้อนตีเหล็กและอาวุธของเขาด้วย หนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดของถังซานในชีวิตก่อนของเขาคือค้อนท้ายสุดแล้ว เขามีวิญญาณยุทธการต่อสู้คู่ นอกเหนือจากจักรพรรดิย่านเงินครามแล้วอีกอันก็คือค้อนเฮาเทียน ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ด้วยค้อนในมือ แรงผลักดันของเขาก็เพิ่มขึ้นทันทีและดวงตาของถังซานก็สว่างขึ้นเช่นกัน รัศมีสีม่วงจางๆระเบิดออกมาและพลังจิตของถังซานก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันกับร่างกายของถังซานที่เปลี่ยนไป โดยมีร่างกายของหวงปิงปิงเป็นศูนย์กลาง พื้นที่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 500 เมตร ก็กลายเป็นโลกแห่งน้ำแข็งและหิมะ ใช่ มันเร็วขนาดนั้น เมื่อเราไปถึงระดับเทพแล้วเราสามารถที่จะสร้างเขตแดนภายในขอบเขตที่กำหนดได้ นี่เป็นความสามารถอันทรงพลังเฉพาะของผู้มีอำนาจระดับเทพยิ่งไปกว่านั้น นี่คือผู้นำเผ่าพันธุ์น้ำแข็งหญิง พื้นดินแข็งตัวและเรียบเนียน ราวกับกระจก หิมะตกหนักบนท้องฟ้าและอุณหภูมิก็ลดลงอย่างรวดเร็ว แม้แต่อูปิงจีซึ่งมีการแปลงร่างวิญญาณน้ำแข็ง ก็ถอยทัพไปอยู่ไกลๆ เขายังรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็น อูปิงจี มองดูการต่อสู้ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยไม่กระพริบตาเขาเข้าใจว่าถังซานพาเขามาที่นี่ไม่เพียงเพื่อให้เขาได้เห็นผลลัพธ์ของการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังทำให้เขาได้เห็นเผ่าพันธุ์ปีศาจหญิง ด้วยรูปแบบการต่อสู้ของผู้นำกลุ่ม โดยการสังเกตรูปแบบการต่อสู้ของหวงปิงปิงทำให้อูปิงจีต้องสามารถเรียนรู้ได้มากมาย นี่คือเส้นทางน้ำแข็ง รูปแบบขยายของเขาเองใช่หรือไม่ โลกแห่งน้ำแข็ง ในโลกแห่งน้ำแข็งนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าของการแปลงร่างวิญญาณน้ำแข็งจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอย่างมาก หวงปิงปิงร่อนเกือบใกล้พื้น ราวกับลูกศรน้ำแข็งบินลงไปยังถังซานที่อยู่ห่างออกไป100 เมตร ในขณะนี้แสงในดวงตาของถังซานก็เปลี่ยนไป ตาซ้ายของเขาเป็นสีขวา ตาขวาของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำ และดูเหมือนว่าจะมีพลังงานพิเศษหมุนวนออกมาจากด้านบนของศีรษะ นี่คือการผสมผสานระหว่างสวรรค์และนรก และการสลับกันของโชคและความโชคร้าย นี่คือดินแดนสองขั้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ถังซานใช้เขตแดนนี้ในสนามรบนับตั้งแต่เขามีมัน หวงปิงปิง ที่กำลังเร่งความเร็วไปข้างหน้ารู้สึกราวกับว่า หัวใจของเธอเต้นข้ามจังหวะถังซานที่อยู่ไกลออกไปดูเหมือนจะสูงขึ้นในทันที และทุกสิ่งรอบตัวของเธอก็ดูนอกเหนือการควบคุมของเธอเช่นกัน ระหว่างทางที่เธอร่อนไปข้างหน้าจู่ๆน้ำแข็งก็แตกร้าว ทำให้ทิศทางของการร่อนของเธอเปลี่ยนไปในทันทีไม่เพียงเท่านั้น เกล็ดหิมะ 2-3 ลูกก็กระพือไปต่อหน้าต่อตาเธอ บดบังสายตาของเธอ สิ่งที่ทำให้หวงปิงปิงตกใจยิ่งกว่านั้นคือ พลังของสายเลือดของเธอซึ่งแต่เดิมทำงานได้อย่างราบรื่นจู่ๆสายเลือดก็ดูเหมือนจะแข็งตัวในทันที ทำให้การใช้พลังของเธอถูกปิดกั้นอยู่พักหนึ่ง และเธอก็อดไม่ได้ที่จะคร่ำครวญ แม้ว่าเธอจะบังคับสติของเธอให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ในช่วงเวลาถัดไป แต่เธอก็ได้รับผลกระทบในทันทีและไม่สามารถรีบเร่งต่อหน้าถังซานได้ ในขณะนี้ถังซานขยับร่างกายของเขาหมุนอยู่ตรงจุดนั้นเหวี่ยงค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ในมือของเขาแสงสีทองสีขาวก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและเมื่อแสงสีทองสีขาวหลั่งไหลเข้าสู่ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์จู่ๆก็กลายเป็นสีทองสีแดงสด ทันใดนั้นความร้อนที่แผดเผาก็ปะทุขึ้น ทำให้ความเย็นโดยรอบกลายเป็นความร้อนที่ลุกโชนทันที แสงสีทองไรเกอร์และค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์รวมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบวัสดุทองคำชั้นดีของค้อนระเบิดออกมาทันทีด้วยแสงที่สุกใสเขตแดนสองขั้วก็คือความโชคร้ายและความโชคดีศัตรูจะต้องเผชิญกับความโชคร้ายและผู้ใช้จะต้องเผชิญกับความโชคดี สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของเขตแดนนี้คือเขตแดนจะปรับความสมดุลของโชคดีและโชคร้ายได้โดยตรง ยิ่งคู่ต่อสู้โชคร้ายถังซานก็จะโชคดีกว่าและไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับฟันเฟืองการย้อนกลับหากใช้งานมากเกินไป หวังปิงปิงโจมตีด้วยมือขวาของเธอแต่เท้าของเธอลื่นไถลอย่างอธิบายไม่ได้และพลังของผนึกน้ำแข็งที่ควบแน่นที่จะเปลี่ยนเป็นสายเลือดก็หยุดนิ่งอีกครั้งซึ่งลดพลังฝ่ามือของเธอลงอย่างมาก เธอต้องกระตุ้นสายเลือดของเธออย่างแรงและวางน้ำแข็งไว้ตรงหน้าของเธอจากนั้นเธอก็แทบจะไม่สามารถปิดกั้นการโจมตีของค้อนของถังซานได้แต่ค้อนที่ลุกโชนได้ทุบน้ำแข็งในทันทีและอุณหภูมิสูงก็ส่งผลกระทบต่อหวงปิงปิง ถังซานใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ในการหมุนและค้อนอันที่สองของเทคนิคค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนก็ระเบิดออกมาอย่างรวดเร็วอีกครั้ง และเขายังใช้พลังใต้เท้าของเขาในการหมุน น้ำแข็งลดแรงเสียดทานและร่างกายก็ไม่แสดงท่าทีว่าจะสูญเสียการควบคุม เมื่อค้อนอันที่สองมาถึงหวงปิงปิงก็รวบรวมกำลังอีกครั้งแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ต้านทานอีกครั้งอย่างอดทนแต่คราวนี้หวงปิงปิงถูกทุบด้วยค้อนและถอยกลับไป 2-3 ก้าว จริงๆแล้วเธอล้มเหลวในการออกแรงแม้แต่ 30% ของความแข็งแกร่งของเธอ เธอเสียใจ นี่คือสิ่งที่หวงปิงปิงรู้สึกในเวลานี้ ระดับพลังยุทธของเขานั้นสูงกว่าคู่ต่อสู้อย่างเห็นได้ชัด แต่เธอมักจะประสบกับโชคร้ายที่อธิบายไม่ได้อยู่เสมอจิ้งจอกสวรรค์เจ้ามาจากเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์หรือไม่หวงปิงปิงตะโกนอย่างแหลมคม ถังซานยังคงโจมตีด้วยค้อนทีละอันภายใต้อิทธิพลเทคนิคค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วน ค้อนแต่ละอันก็แข็งแกร่งกว่าครั้งสุดท้ายในทางกลับกันหวงปิงปิงยังคงไม่สามารถปรับสถานะของเธอได้และแท้จริงแล้วก็ถูกถังซานบังคับกลับไปในระยะไกลเธอดูตกตะลึง ดินแดนสองขั้วนี้ควรเติมคำว่าโชคดีและโชคร้าย สองคำนี้เท่านั้นถังซานเองก็ประมาณว่าถ้าภูมิประเทศเป็นที่ราบเรียบและไม่มีตัวแปรมากนัก ผลกระทบของดินแดนสองขั้วนั้นจะดีมาก แม้แต่หวงปิงปิงซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพก็ยังได้รับผลกระทบจากเหตุผลดังกล่าวได้รับผลกระทบที่ใหญ่หลวงสิ่งที่ถังซานเองไม่รู้ก็คือเขตแดนสองขั้วแห่งความดีและความชั่วนั้นเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีพลังอำนาจระดับเทพจากเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ โดยเฉพาะเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ระดับพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนและโดยบังเอิญเขาได้ครอบครองพลังของสนามนี้โดยตรงในสวนนรกนี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อนแม้แต่ในเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ แต่ทว่าแม้ว่าดินแดนสองขั้วความดีและความชั่วจะมีผลอย่างมากแต่ก็ใช้พลังงานทางจิตอย่างมากเช่นกันพลังจิตระดับ9สูงสุดของถังซานลดลงในอัตราที่น่าตกใจ โชคดีที่พลังจิตของเขาแข็งแกร่งมากเขามีความรู้ที่ลึกซึ้งและเขาก็มีจิตสำนึกพระเจ้าด้วยมิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถรักษาเขตแดนนี้ไว้ได้นานเกินไป นอกจากนี้ถังซานยังค้นพบอีกว่ายิ่งระดับของฝ่ายตรงข้ามที่ถูกควบคุมนั้นมีมากเท่าไหร่การใช้พลังจิตของเขาก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนอกจากนี้เขายังพบว่าการใช้พลังงานเพื่อโชคลาภที่ดีและไม่ดีในโลกภายนอกนั้นมีมากกว่าการใช้พลังงานในสวนนรกมาก ในเวลานี้ถังซานกำลังดักจับผู้เชี่ยวชาญระดับเทพขั้นสูงและพลังจิตของเขาก็ถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วจนแม้แต่เขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจอย่างลับๆหวังปิงปิงตกใจยิ่งกว่าถังซานเมื่อถังซานแสดงเขตแดนสองขั้วเธอก็รู้สึกถึงพลังกดขี่ที่แข็งแกร่งราวกับว่าโชคชะตาของเธอเปลี่ยนไป ความรู้สึกนี้เจ็บปวดอย่างมากและที่สำคัญกว่านั้นภายใต้ความรู้สึกนี้หวงปิงปิงไม่สามารถกระตุ้นพลังงานและสายเลือดของเธอได้อย่างราบรื่นเพื่อใช้ความสามารถของเธอการหมุนค้อนโดยใช้เทคนิคค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนของถังซานนั้นหนักกว่าครั้งก่อนเรื่อยๆและพลังงานไฟอันแข็งแกร่งของค้อนที่ถูกกระตุ้นโดยแสงสีทองไรเกอร์ทำให้เธออึดอัดอย่างยิ่ง มีเสียงกรีดร้องออกมาจากปากของหวงปิงปิงและสติสัมปชัญญะของเธอก็ระเบิดออกมาในเวลานี้ ตรงกลางนิ้วของเธอมีเส้นสีฟ้าเหมือนเกล็ดหิมะปรากฏขึ้นและจิตสำนึกทางจิตวิญญาณอันทรงพลังก็เพิ่มขึ้นทันที เหตุผลในการระเบิดจิตสำนึกทางจิตวิญญาณนี้ก็ไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกเหนือจากการหลุดพ้นจากเขตแดนสองขั้ว เมื่อเผชิญกับการระเบิดของจิตสำนึกของเธอถังซานไม่แปลกใจเลยแต่รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและเกือบจะในเวลาเดียวกันก็กำจัดเขตแดนสองขั้วออกไป การใช้พลังงานทางจิตนั้นมากเกินไปหากเขายังคงใช้มันต่อไปโดยไม่มีการโจมตีของหวงปิงปิงเขาจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนื่องจากการใช้พลังงานที่มากเกินไป สิ่งที่เขารอคือหวงปิงปิงระเบิดสติขึ้นมา การระเบิดของจิตสำนึกใช้พลังจำนวนมากกับหวงปิงปิงแต่เพื่อที่จะหลุดพ้นจากอำนาจของเขตแดนเธอต้องใช้พลังออกไปให้หมดถังซานไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยให้เขตแดนสองขั้วของเขาต้องมาเผชิญแบบตัวต่อตัวกับการระเบิดจิตสำนึกอันเป็นพระเจ้าของเธอท้ายสุดแล้วมีช่องว่างในระหว่างระดับทั้งสองฝ่าย ในเวลาเดียวกันกับที่จิตสำนึกของหวงปิงปิงปะทุถังซานก็กำลังเดินบนเงาผีหรือพูดง่ายๆก็คือเขาใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพรายและโจมตีหวงปิงปิงด้วยค้อนสามค้อนติดต่อกัน แม้ว่าค้อนเหล่านี้จะถูกปิดกั้นโดยหวงปิงปิงด้วยโล่น้ำแข็งแต่เธอยังคงถอยหลังไป 2-3 ก้าวลมหายใจของเธอถูกรบกวนอย่างเห็นได้ชัดแต่ทว่าหากปราศจากการปราบปรามของเขตแดนสองขั้ว ความรู้สึกที่เธอได้รับรู้สึกอาเจียนเป็นเลือดก็หายไปหวงปิงปิงถอยกลับอย่างรวดเร็วน้ำแข็งใต้เท้าของเธอควบแน่นและเธอก็เร่งความเร็วของเธอ พายุน้ำแข็งและหิมะจำนวนมากระเบิดออกมาและพัดตรงไปยังถังซาน ถังซานไม่ได้ไล่ตามแต่เพียงหมุนตัวไปรอบๆโดยมีค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ในมือของเขาตามร่างของเขาราวกับลมบ้าหมูหมุนตัวและปลิวว่อนพลังงานที่ลุกเป็นไฟในทองคำชั้นดีของไฟสวรรค์ถูกกระตุ้นโดยแสงสีทองไรเกอร์และพ่นออกไปด้านนอกโดยที่ร่างกายของถังซานเป็นศูนย์กลางไม่มีน้ำแข็งหรือหิมะอยู่ภายใต้เส้นผ่าศูนย์กลาง10 เมตร เมื่อหวงปิงปิงกำลังจะหายใจและจัดกลุ่มใหม่ทันใดนั้นจิตสำนึกของเธอก็รู้สึกถึงวิกฤตที่อธิบายไม่ได้และเธอก็ควบแน่นโล่น้ำแข็งสี่อันรอบตัวเธอในทันที มีเสียงดังเกิดขึ้นโล่น้ำแข็งแตกและถังซานก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอท่ามกลางพายุน้ำแข็งและหิมะในช่วงเวลาที่ไม่ทราบสาเหตุค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนแบบสุ่มใช้แรงในการโจมตีและโจมตีค้อนด้วยการโจมตีหลายครั้งติดต่อกัน เขาทำได้อย่างไรหวงปิงปิงตกใจมาก แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะต่อสู้กันเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่ถังซานก็ทำให้เธอตกใจมากเกินไป เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่เขาสามารถเข้าออกได้อย่างอิสระในพายุหิมะที่เธอทำขึ้นโดยไม่มีใครสังเกตเห็นและเพียงปรากฏตัวต่อหน้าเธอแล้วโจมตีเป็นไปได้ไหมว่าเขาใช้วงเวทการเคลื่อนย้ายอีกครั้ง แน่นอนว่าไม่ใช่ครั้งนี้หลังจากการเปิดใช้งานวงเวทการเคลื่อนย้ายแล้วเพียงครั้งเดียวไม่เพียงต้องใช้เวลาในการเปิดใช้งานอีกครั้งแต่การใช้งานยังไม่ราบรื่นอีกด้วยเธอไม่รู้ว่าถังซานสามารถแปลงร่างได้หลายสายเลือดโดยเฉพาะการแปลงร่างปีศาจนกยูง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ